ยิ้มไว้นำมาสั่นพักไว้นำ
ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเนาคำแม่ตาบนะครับ ชาวบ้านบ้านตาดภูขามก็ พากันมากินข้าว ป่านะครับ นี่เป็น สระ สระส่วนรวมของหมู่บ้านตาดภูขามนะครับ เพิ่นก็จะเนาปีละเทื่อนะครับ แล้วก็จะมีพระมาฉันเพล ชาวบ้านทุกคนก็จะมาเฮ็ดแนวกินหา หาปลานะครับ ขึ้นมา เฮ็ดเป็นอาหารนะครับ น้อง นี่ก็ เฮ็ด ก้อยปลาวะนี่ เฮ็ดหยังต้ม ต้มต้ม
คือรถอยู่ในอัน รถมีบ่เกลือไทย
แซ่บบ่พ่อใหญ่คำ
เออแซ่บอยู่เลยแซ่บก็พอได้กินอยู่
กินแล้วแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแล้ววันนี้แซ่บ
บ่บ่ ว้าว เอาให้เมียเบิ่งแหน่เมียเป็น เอฟ ซี อยู่นี่
ถอดท่อนั่นดิ ไปถอดท่อนะ บ่เห็นบ่
วงหัวไปสี่ก่อน บ่แม่นว่า บ่ลงก็ เฮ็ดจังได๋
อยากมาไหนแล้วว่าผมฟังมาแล้ว ผมเพิ่ง
เหลือตัวนั้น